สวัสดีจ้า มื้อนี้ครัวของสาวอีสานจะพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงผักหวานกันจ้า แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่คือไข่มดแดงอินเตอร์จ้า ไข่มดแดงกระป๋องจ้าพี่น้อง นี่จ้า ไข่มดแดงอินเตอร์ ไข่มดแดงกระป๋องจ้าพี่น้องจ้า ทางนี้ก็จะเป็นผักหวานจ้า สดๆอ่อนๆยอดงามๆเลยจ้าพี่น้อง แกงใส่ปลาแห้งจ้า นี่ก็เครื่องแกง เดี๋ยวเรามาตำใส่กะปิจ้า นี่จ้า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเฮ็ดเลยจ้า ผักหวานนี่เราก็เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆมันจ้าพี่น้อง ก็ล้างทำความสะอาดซะก่อนเด้อจ้า จั่งเอามาเด็ดยอดเอาจ้า เครื่องแกงก็จะมีขิงไค มีกระเทียม มีหอมแดง แล้วก็มีพริกแดง ตำผสมรวมกันเสร็จแล้วก็ใส่กะปิจ้า น้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกแกงที่เราตำเมื่อกี้ล่ะจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า มื้อนี้แกงผักหวานใส่น้ำหลายแหน่จักหน่อยหนึ่ง นึกอยากซดน้ำร้อนร้อนเสร็จแล้วเรามาใส่ปลาแห้งกันจ้า นี่ก็จะเป็นปลาช่อนตากแห้งจ้าพี่น้อง ปรุงรสตามชอบเด้อจ้า อันนี้ผงชูรสก็แล้วแต่ผู้มักจ้า มักน้อยมักหลายก็ใส่เอาจ้า ใส่ไข่มดแดงลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอสักพักหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงผักหวานของสาวอีสาน แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงอินเตอร์ ใส่ปลาแห้ง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้า ทางที่ดีก็กดกระดิ่งให้สาวอีสานนำก็ได้จ้า